สวัสดีครับ Good Morning ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2563 เป็นประจำนะครับ คุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา มี ปัญหาอะไรก็มาแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันครับ ในบรรยากาศที่ ประเทศชาติปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ภายใต้พระราชกำหนดฉุกเฉิน ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยภายใต้พรกฉุกเฉินนะครับ เพื่อเอาชนะ โควิด -19 ให้ได้ ชัยชนะจะเป็นของประชาชนครับ รัฐบาลพยายามหามาตรการต่างๆที่จะมาเยียวยาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพ ให้ อาชีพคนละ 5,000 บาท อาจจะมีปัญหาบ้าง นายกรัฐมนตรีบอกว่าครั้งแรก จ่ายได้แค่เดือนเดียว แต่ต่อมาก็มาขอโทษประชาชน บอกว่า ไม่ใช่ เมื่อพรก.ที่เสนอไปผ่านเป็นกฎหมายแล้ว ก็จะได้เอาเงินกู้ที่พรก.ไปกู้มา เอามาจ่ายให้เดือนที่2ที่3 5,000 5,000 เป็น 15,000 ครับมาตรการช่วยเหลือ เดี๋ยวนี้เมื่อวานนี้พรก.ก็มีผลทางกฎหมายแล้วนะครับ เสนอทูลเกล้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เราก็ค่อย ติดตามว่าเงินกู้ 1.9 ล้านล้าน จะกู้โดยวิธีใด และจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้อย่างไรนะครับ มาตรการหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ การไฟฟ้า หรือรัฐมนตรีพลังงานแถลงหรือเปล่า จะลดค่าไฟฟ้า ที่ใช้ในบ้านอาศัยเราของพวกเรานี่แหละครับ 3% คนไหนเคยเสีย100 บาทก็จะเสีย97 บาท 3% นะครับ ที่ใช้ไฟไม่เกิน150 หน่วย 5 แอมป์ว่าง่ายนะครับ ฟังซะสวยหรูเลยนะ แต่ท่านผู้ชมครับ ในโซเชียลใน Twitter ใน Facebook ติดแฮชแท็กว่า ไฟฟ้าราคาแพงหูฉี่ ลักหลับประชาชน ปล้นเงียบประชาชน ค่าไฟแพงแพงชิป นะครับ แพงชิปเลย ถือโอกาสลดค่าไฟ 3% แต่โขกค่าไฟประชาชน ไม่แพงหูฉี่เลยครับ ต่างคนต่างเอาบิล เมื่อเดือนที่แล้วก็เดือนนี้มาเปรียบเทียบกัน อยู่ใน Facebook นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรี ลอง ให้ลูกน้องปิ้น พิมพ์ออกมาสิ ว่ามันจริงเหมือนอดิศรเพียงเกษโฆษกผู้นำฝ่ายค้านพูดหรือเปล่า มันเดือดร้อนนะครับ ประชาชนให้ความร่วมมือ กักตัวเองอยู่ในบ้าน อาจจะ ไม่ได้ไปไหนตกงาน ไม่มีงานจะทำ ข้าวสารจะแกงจะนึ่งจะหุงก็ไม่มี เขาแจกอยู่ตรงไหนก็พากันเฮโลไป เอา ความเดือดร้อน มันมากมายมหาศาลครับ เจ้าหนี้ประจำจริงๆของคนที่ใช้ไฟฟ้าก็คือ การไฟฟ้านี่แหละครับ เจ้าหนี้ประจำอีกคนก็คือ การประปา ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ถ้าอยู่ในกรุงเทพกทม ก็การไฟฟ้านครหลวง โดยมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิต กระแสไฟฟ้า จำหน่ายให้แก่การไฟฟ้าภูมิภาค และการไฟฟ้านครหลวง ครับ ประชาชนโต้เถียงไม่ได้ครับ การประปาเนี่ย เสียค่าน้ำ100 กว่าบาท ไม่ไปชำระนะครับหลงลืมบ้าง โอ้โหตัด ยกมิเตอร์ไปเลย <laughs> ยกมิเตอร์ของประปาผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไปเลย ไปต่อใหม่ก็ต้องเสียเงิน1,000 กว่าบาทครับประมาณ 1,500 ทั้งที่ค่าน้ำแค่100 กว่าบาท อันเป็นระเบียบของท่านครับ สะดวกสำหรับ พนักงาน รัฐวิสาหกิจแต่ประชาชน จะยาก ขัดสนอย่างไรช่างแม่มัน <laughs> โทษนะครับใช้คำนี้ครับ เรื่องค่าไฟขึ้นแพงนี่นะมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ จนรัฐมนตรีสนธิรัตน์เรื่องเลขาธิการพรรค ภูมิใจไทยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงานออกมาเต้นเลยนะครับ ชี้แจงที่ว่าทำไมมันแพงนัก จะช่วยเหลือประชาชนได้ยังไง ผมก็อ่านในโซเชียลนั่นแหละครับ ประเทศฝรั่งเศส เขาก็สู้โควิดเหมือนกับเรานี่แหละ เขาไม่เก็บค่าไฟ 3-6 เดือนเลยนะครับในภาวะวิกฤตอย่างนี้ แต่ประเทศไทย Thailand only มีให้เห็น อยู่เฉพาะประเทศไทยประเทศกูมี ประเทศกูมีเท่านั้น นะครับค่าไฟฟ้า แพงจริงๆของผมปกติ ที่บ้านอยู่กรุงเทพนะครับ ปกติ 6,000 ต้นๆเดือนนี้เนี่ยถูกโขไปเกือบ 9,000 ครับ 8,800 8,900 โอ้เถียงไม่ได้ครับ เถียงไม่ได้ นี่เขาถึงเรียกว่าเป็นการลักหลับ ปล้นเงียบ ของเจ้าหนี้มหาโหด ไฟฟ้ามหาโหด นะครับ เขาพยายามอธิบายนะครับทางการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาค ยกตัวอย่างจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พยายามอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ ว่าทำไมค่าไฟมันแพง เขาคิดกันยังไง สำหรับอัตราค่าไฟฟ้า สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ เขาบอกว่า150หน่วยแรก คือ หน่วย0ถึง150เขาจะคิดหน่วยละ 3.2484 บาท คือ3บาท2484 สตางค์ ถ้าใช้ไฟ250หน่วยต่อไป คือหน่วยที่151ถึง400ทางการไฟฟ้าจะคิด 4.2218 บาท เกิน400หน่วยขึ้นไปหน่วยที่401ขึ้นไป จะคิด 4.4217 บาท นะครับ150หน่วยแรกเลย 3.2484 บาท250หน่วย ถึง400หน่วยเนี่ย จะคิดต่างจาก150หน่วยนะครับเป็น 4.2218 บาท เกิน400หน่วยขึ้นไป คิด 4.4217 บาท แล้วก็ จะมีค่าบริการ จำนวน 38.22 บาทต่อเดือน สวัสดีคุณลุง
สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่ย่างบ่
วันนี้บ่ได้ย่างครับ
<laughs> ครับชวนคุณลุงก็ออกกำลังกาย แต่เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ครับ ค่าบริการการไฟฟ้านะครับมาจดค่าบิล และมีหน้าที่ <laughs> มายกหม้อไฟออกไปถ้าเราไม่ใช้นะครับ เดือนละ 38.22 บาทต่อเดือน ค่าไฟผันแปร คือจำนวนที่ใช้ ลบด้วย 0.1160 ค่าผันแปรคือค่า FT อธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจครับ แต่ว่าการไฟฟ้าเข้าใจอยู่ฝ่ายเดียว แล้ว เรื่องที่ต้องจ่ายเป็นประจำคือภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ครับ รวมกันเป็นค่าไฟฟ้า โอ้ครับ ก็ตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมไม่คิด3 บาท 3 บาทไปเลยครับ 3.2484 บาทไปเลยทุกหน่วย ในการใช้งานในค่าไฟฟ้า มันแพงหูฉี่นะครับ ประชาชนตกงานเดือดร้อน อย่างยิ่งเลยครับ รัฐควรยกเว้นค่าไฟฟ้า โดยเอาเงินที่จะไปกู้เนี่ย มาใช้ หรือ ปรับลดสวัสดิการของ พนักงานการไฟฟ้าก็ได้ ได้ยินข่าวว่า แหม ท่านเสวยสุข เอาค่าโบนัส จาก หยาดเหงื่อแรงงานที่ประชาชนใช้ไฟฟ้าของท่าน ไปจ่ายโบนัสกัน3 เดือน6 เดือนบ้าง นะครับถ้าไม่จริงต้องขออภัยมณีแต่ว่าโบนัสท่านมีแน่ ครับแต่ประชาชนจะตาย <laughs> นี่วันนี้พูดจริงๆนะครับ มันเป็นความเดือดร้อน เหมือนบีบคอประชาชนเลยครับเหมือนเหยียบคอประชาทัณฑ์เลย ประชาชนหนีไม่ได้ เป็นเรื่องที่ ประชาชนปฏิเสธไม่ได้ครับ มันเป็นเรื่องจำเป็น ถ้าเขาไปจุดตะเกียงได้ <laughs> เขาคงจะจุดอยู่แล้วครับแต่มัน สมัยนี้มันเป็นไปไม่ได้ เขาบอกว่าค่าไฟแพงเนี่ยมันเกิดจาก เปิดแอร์ มีคอมเพรสเซอร์อะไรเนี่ย ทำงาน ตู้เย็น นะครับ ตู้เย็น ปกติถ้าแช่น้ำ สัก 4-5 ขวดไม่เป็นไร แต่ตู้เย็นที่แออัดด้วย สิ่งต่างๆที่เราเข้าไปแช่นะครับ มันจะเพิ่ม อัตราค่าเสียค่าไฟ ตู้เย็นมันจะดังนะครับ เขาบอกว่า อย่าไปอัดอย่าไปยัดทนานมันมาก ในตู้เย็นนั้นจะทำให้ค่าไฟ มันมีปัญหาเพิ่มขึ้น ลักหลับเราจะ ดังที่ผมพูดนะครับ ที่ผมพูดมานะเรียกร้องนะ ขอความร่วมมือจากรัฐบาล คุณสนธิรัตน์ครับ คุณสนธิรัตน์ คุณแย่งหรือคุณอยากเป็นรัฐมนตรีพลังงาน ครับสวัสดีครับ ในขณะที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ก็อยากได้เหมือนกันจนในที่สุดคุณชนะคุณเป็นเลขาธิการพรรค พลังประชารัฐแก้ไขปัญหาหน่อย ชี้แจงนายกเว้นให้ได้ไหมล่ะ ประชาชนไม่ได้ทำงาน มันเสียเงินมาได้ใส่วะ มันจะเอาเงินมาจากไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับฝากกลอน เรื่องนี้ให้ ผมตื่นแต่เช้านอนหัวค่ำ ผมเขียนกลอนไว้ ฝากไปหารัฐบาล ฝากไปหาประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอก เพราะถ้าไม่เรียกพลเอกเดี๋ยวท่านจะว่า ฝากไปหาสนธิรัตน์นะครับ และไปหาทุกๆคน แสดงความเห็นใจ กับพี่น้องประชาชนที่ถูกลักหลับ ถูกปฏิวัติเงียบ โดย ค่าไฟมหาโหด จากจอมโหด ในการบริหารประเทศครับ ผมเขียนไว้ดังนี้นะครับ ผมเขียนไว้ว่า ไฟฟ้า มหาโหดโขกสะบัด เหมือนว่ารัฐฉวยโอกาสพิฆาตฉัน กักตัวอยู่บ้านไปวันๆ ค่าไฟดันขึ้นสูงเพราะเหตุใด ตกงานซึมเศร้าเนาอยู่บ้าน รัฐบาลแจ้งว่าอย่าไปไหน สู้โควิดเจ้าวายร้ายด้วยรวมใจ เอาชนะโรคภัยไปด้วยกัน พออยู่บ้านบิลไฟฟ้า มหาโหด เงินก็หมดงานก็ตกดูผกผัน ไหนว่าลดค่าไฟใครยืนยัน มาเหยียบคอประชาทัณฑ์ ขึ้นค่าไฟ นโยบายหลอกลวงช่วงโควิด ประชาชนไร้สิทธิ์คิดไฉน เหยียบกระทืบเชิญพวกมะลึง กระทำไป สิ้นโควิดเมื่อไร เดี๋ยวเจอตะลิน <laughs> สิ้นโควิดเมื่อไรเดี๋ยวเจอตรีน เหยียบกระทืบ เชิญพวกมะลึงกระทำไปครับ นี่เป็นกรที่สะท้อนนะครับ ว่าค่าไฟของท่านมหาโหดจริงๆมันขึ้นแบบจากพันกว่าเป็น 5,000 นะครับ มีนะ ไม่ใช่ไม่มี อย่าปัดความรับผิดชอบนะครับ เราพยายามที่จะ จับไม้จับมือกันแต่อย่าลักหลับประชาชนสิครับ ประชาชนไม่ก่อรายได้ทางใดเลย ไม่มีเงินจะมาเสียให้พวกท่านครับ งด สวัสดิการงดโบนัสดีไหม เอาค่า FT เนี่ยเอาออกไปใช้ไม่ดีไหม หรือไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม ในค่าไฟฟ้าค่าประปาได้ไหม อย่างนี้ครับ หรือไม่เก็บเลยในช่วงโควิดเนี่ย มันจะเป็นอะไร จะช่วยประชาชน ได้โดยตรง ทำทีจ่ายไป 5,000 แต่เอาคืนเป็นหมื่นครับ <laughs> มันดีไหมล่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ